สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะสบายดี FC ทุกท่านพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาก็อยู่เฮือนนี่เด้ออยู่เฮือนเจ้าของเนาะนี่พี่น้องต้นส้มโอจักส้มโอหยังดอกบางใบมันคือแปลกๆเนาะเราก็บ่เคยเห็นจักเทื่อดอกเขาซื้อมาเมื่ออะไรนี่นะซื้อมาจากธาตุพนม ต้นละ80 บาท เป็นเงินบาท เพราะว่าซื้ออยู่ฝั่งไทยเด้ต้นส้มโอแต่ว่าหมากมันนี่นะหูมันสิจับหรือบ่ได้สะออนมันมีหมากเขาก็เลยอยากเอามาลองเบิ่งอันนี้สิเป็นหมากเงาะหมากเงาะแล้วก็80 บาทคือกันจักสิเป็นบ่เป็นดอกเอามาลองเบิ่งพี่น้องไอ้ต้นหนึ่งเพราะว่าอยู่บ้านเฮามันอากาศร้อนบ่ฮู้ว่ามันสิได้กินหมากหรือบ่แต่ก็ลองเบิ่งนี่ อันนี้เขาปลูกในมันอันนี้ปลาเงาะใหญ่จักพันธุ์ยังเราบ่ฮู้นี่นะใบมักใหญ่หนึ่งกินแล้วเฮามาเสียบใส่นึกเหงามักม่วงมันก็เกิดเสยเบิ่งขี้ฝุ่นพี่ลึกบ่ได้หดน้ำมันอันนี้สั่งไก่มันสะพี่น้องเอ้ยสะมักสะแท้ๆส่วนมาหมากอันหมากนาวเนี่ยก็จะมันเป็นหยังดอก มันคือบ่เห็นงามบ่อันนี้ก็ซื้อมาแต่ฝั่งนะก็บ่งามบ่งามที่จริงนะเขาใส่พุ่นได้นี่พุ่นก็ใส่ปุ๋ยก็ใส่หักมันปลูกยากเฮาว่าได้รดน้ำตลอดหักเหงามันเนี่ยก็สุ่มหักขี้หลายบ่ฮู้วิธีปลูกบ่เป็นบ่หรือแนวใดบ่ได้กินมันดอก ตอนซื้อน้ำเขานะหมากดกขนาดหมากแล้วก็ดอกเต็มอยู่พอมาหอดจะคอแล้วก็หล่นทิ่มเบิดอันนี้ดอกไม้ประดับ ดอกไม้งาม ดอกไม้งาม ปลูกไว้พอได้แยงเนาะเสียงยังก็ว่าดังๆดู
สบายดีป่าลุง
เออเสียงอยู่หูคอผู้ลูกสาวน่ะหยุดเฮียอะไรได้พี่น้องเลยอย่าไปใกล้ไรนะหยุดก่อน ปิดโรงเรียน ปิดเทอม เทอมน้อย แม่นบอละวันเทอมน้อย ปิดจากมือที่หนึ่งหูและ
รู้แล้ว
ปิดมือใด
ฮะ
ปิดมือใด
ปิดคลิปหนาอันเด้คลิปนี้ต่อไป
ที่นี่ก็ไปคือบ่ไปซะ
บ่อยากไป
อ้าวบ่อยากไป อยากไปกับข้าคือกันเลย หยุด เริ่มปิดวันจันทร์ อาทิตย์หนึ่ง ป้า ลิงขึ้นมะขามสิพี่น้อง <laughs> ลิงขึ้นมะขามมาสั่น ขึ้นมะขาม สิปอกมะขามไปขายก่อน ให้ลูกสาวปอกพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ปิดเทอม หรือว่าปิดเฮียนนั่นแหละบ่มีเวียกก็เลยให้ปอกมะขามขายเนี่ยแหละ พอได้เงินไปโรงเรียน เนาะ
แม่น
เพราะว่าช่วงนี้ป้ามะขามดกๆเลยพี่น้อง
อืม
นี่ดกอะไร
ถามดกปีนครับ ปัญหาว่ามันสิสุกเบิดบ่ขนาด
ดกอีหลี สุกบ่ สุกบ่
สุก
เอออ่านลงมาเลย ซอยงาซอยงามันลด
สุก50 60
ห้วยต่ำนี่ก็มาปิดอะไรวะมาปิดอะไรวะ
บ่
บ่ยัง
บ่สุก
บ่สุก นี่ได้ต่ำๆนี่
ก็ได้ค่อยปิดค่อยเลือกค่อยกองอยู่หั่น
ออกมาแล้วมัน
มอกมอก
มะขามดิบ
มอก
มะขามดิบยังบ่สุก
มอก
มันนานสุกเนาะ อ๋อแสดงว่ามันก็ยังบ่สุกบ่ได้นี่ ฮะ สวยงามเลยพี่น้องเอ้ย ดกเนาะขามกกนี่ก็ดิ มามา เก็บเก็บ
ลากออกไป เมื่อมันสิลองไปงานใหม่แล้วเด้อ ลองพิดเบิ่งเด้อว่ามันสุกหลายอยู่บ่ งาที่บักลงน่ะ
สุกลายบ่เลย
แล้วมันสุกบ่หลายแล้วบ่บักได้มันสิเสียของเด้
สุกลายอยู่บ่ ฮะ มันก็สุก
หึ
สุกอยู่ สุกลายอยู่ เปิดดู
อืม
ขามก่อนมันปอกง่ายอยู่ นี่กลัวอยู่ซื่อๆเด้อ นี่กลัวหายใจถิ่มซื่อๆ หาเงินซื้อขนมสิ เออมันเสีย กูไปนั่งข้างหน้าก็ได้ไม่เป็นไร เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เออเกี่ยวแล้ว เออ โอ้ จะเข้าไปเด้อ หามหามลุงสบายดีปะลุง สบายดีปะลุงก่อนลูกไปลูก สบายดีป้าลุง พี่หันมาหาแม่ สบายดีนบพร้อม <laughs> ยังกับลูกเบียด <laughs> เก็บมะขามเถอะเอ้ย เก็บมะขาม เก็บขาม เด็ดเดวดึง ดึงไว้ เล่ซอยเอื้อย ซอยเอื้อยคักอะไร บอกมานะวัน บอกน้อง
เก็บ
ดึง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 หมากมันจะกระสอบลูก ดึงหมากมันจะกระสอบเร็วๆ นี่ ขามดิบกระไหล
มันดิบ
เออมันดิบหลายเด้องานี่ ดิบหลาย งาตัวหาที่แรกน้ำชุกหลายอยู่อันนี้ดิบเลย พอแล้ว เอาไปเห็ดมะขามดองเห็ดเป็ดอยู่บ่
อืม
เอาใส่กระสอบลูก
เอาใส่
เออใส่ใส่ อย่าเล่นเด้ออย่าเล่นเด้อ ขามดิบเลย สรุปแล้ว มะขามน่ะดกอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันบ่สุก มันยังบ่สุกเนาะ ได้หน่อยหนึ่ง รอมันสุกก่อน ปอกแค่นี้ได้อีกดอกสัก 2-3 โล เบิ่งให้จับคือดู <laughs> อันนี้ดึงมาอืบ สิอืบเงาหมกม่วง สั่งไก่มันสะ
มาลูกมา เร็วมาเร็ว ผมหาให้คุณ ลูกสิครับ ครับ เป็นแม่
หมากม่วง
พอสิได้
พอสิได้สิดี
โอ้ย พอสิได้สิดี
ที่จริงหมากม่วงหมากขามหมากงาก็ยังฮัก เอามาอืบนะไหม
ตอนนี้นะ คือว่ามันสุกนำหลัง
เออ ยามใดยามนั้นมันสุกนำหลัง ผู้จนว่าเขาอยากซื้อมะขาม ผู้มันจังสุก
โอ้ย
มันสิเป็นแนวนั้น มะขามกกนี่
ทางไหนนี่
นี่ อืบโลด
แถวนี้มันบ่อนตากละมั้ง
มันบ่สะเขาก็ใช้โลด ต้องมันเข้าไปอยู่ดอก เอาแล้ว เอาแล้ว อย่าเฮ็ดของแม่ อย่าเฮ็ดของแม่ลูก เอ้ย อย่า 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 ผู้ไปดึงเผื่อเราพอร้อนมาไว้ ไปสอดพอร้อนนะไว้ มึงดูดิมันสิเฮ็ดหยังนี่
เอ้ย
ไปเว้ย ไปสอดพอร้อนนะไว้ลูกเอ้ย เอิ้นดูค่ะ
ลูกเอ้ย
โอเค พี่น้องเอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณเบิ่งชมเด้อ แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็แล้ว สบายดี สบายดีลูก สบายดี สบายดี พี่ หันมาหาแม่ สบายดี ป้าลุง หัวงอกงอก ต่อพี่น้องเอ้ย มาเก็บมะขามอีกต้นหนึ่งเนาะ พุ้นน่ะ ลิงขึ้นไป ลิงขึ้นมาซะ กว่า บ่ได้เห็นได้ผู้ เหมือนจะคืออยู่ เอาลูก ลุงเอ้ย สบายดีป้าลุง สบายดี อย่าเล่นอ่ะ มันเหนียว สบายดีก่อนลูก ส้ม อันสบายดีดีดี สบายดีงามๆ สบายดีงามๆ ไวๆ มึงดูไปกินมะขามส้มเฉย ทุ ป้าก่อนมะขามนะ สบายดี เออ หมอนี่เฮ้ย หันมาวันพี่ อ้าว หวังว่ากล้องสิบ่ลดลงอีกบ่วะ ไว้ได้เลยดิ เก็บมาแล้ว เออ เอา ลงมือบังคับลุง เร็ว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  เก็บซอยแม่ ซอยกัน เงินก็ยังใช้ซอยกันเฮ้ย แม่นบ่ อย่าลงไปเหยียบ อย่าลงไปเหยียบ โอ้ย ว่าอย่าลงไปเหยียบ กลับมาเหยียบ เหยียบโยะ เก็บ เก็บแล้ว กินบ่ได้มันส้มลูก มันส้ม ถ้ามันแตกแล้วมันปอกยากคือหยัง ผลงานบักลุงมาหาเหยียบปุ๊บ มึงดูมากินเชยได้มะขามส้มนะ
ฮะ
นี่แหละนี่ มานั่งแกะขี้มะขามส้มนี่ พี่มานั่ง พี่มานั่งพี่ เฮ้ย มา นั่งอยู่ซื่อๆ พี่ขึ้นมานั่งพี่ โอ้ย หมุ่นเบิดเลยมะขามนี่ มันซอยยังว่าบักลุง มันซอยยังว่าบักน้อยๆ ซอยป่วนมานั่งลง นั่งลง นั่งลงลูก นั่งลง เออ นั่งอยู่หั่นแหละ บอกน้องนั่งลง นั่งลงมาครับ นั่งลง นี่นะ นี่มาเก็บนี่ให้มันแล้วนี่ เน่า เออ มันเหยียบ มันน่ะ มันหนาเนี่ย มันแตกเบิด แกะเนี่ย เบิ้งให้ลูกสาวหาเงินพี่น้อง ฮู้ว่า สิได้จักโล มื้อหนึ่ง ปอกให้หาเงินมันกว่าสิได้เงินแต่ละบาทเนี่ย มันยากบ่หรือมันสบาย วันกูมาหาเอ้ยอย่าไปลูกอย่าไป โอ้หมดคันหลายเด้อแถวนี้ มา นี่ เก็บมา นะแม่นบ่ได้มาค้ามบ่แม่นบ่ ลุงลุง เฮ้ยอย่าเล่นนะเดี๋ยวประกันค่าได้ไหมอาบน้ำมาเลย มาพี่ไว้ อย่าไปเล่นเครื่องดิ มามาลูกมายังวะ ไปเก็บมะขามไปลูกปะ จะละไปนั่งอยู่ไว้ไปนั่งไว้ไปนั่งอยู่เด้อ ไปนั่งอยู่เด้ออย่าดื้อเด้อเด้อ โอเคพี่น้องครับคือได้จบคลิปไปชั้นนี้แล้วเนาะมันยืดมันยาวเลย ขอบบุญขอบคุณเบิ่งชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ได้สอบหนึ่งพอแหละ กลัวสิปอกแล้วนะครับห่วยจะใส่เวลาจากมือเลย เนาะ สบายดีลูก ลูก เฮ้เฮ้เฮ้ ทุ หาย อารมณ์มาจอย สบายดี